ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ແລະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບກຸ້ງອີກແລ້ວ. ທຸກຄົນ ກຸ້ງໄດ້ໄປເຫັນໂຄງຂ່າຍລົດໄຟຂອງປະເທດໄທ ເຊິ່ງເຫັນແລ້ວແບບ ໂອ້ ແບບຕົກໃຈເລີຍເນາະວ່າ ປ້າ ເພິ່ນເຮັດໂຄງຂ່າຍລົດໄຟຄວບຄຸມທົ່ວປະເທດ ຕັ້ງແຕ່ເໜືອ ອີສານ ໃຕ້ ແລ້ວກະພາກຕາເວັນອອກ ເຊິ່ງວ່າໄລຍະເສັ້ນທາງກໍຄືຢູ່ 4,000 ກັບ 44 ກິໂລແມັດ ຄວບຄຸມທັງ 47 ຈັງຫວັດ ແລ້ວກະມີຢູ່ 446 ສະຖານີ ຖືວ່າແບບເປັນການຄວບຄຸມທົ່ວທັງປະເທດເລີຍທຸກຄົນ ເຮັດໃຫ້ແບບ ໂອ້ ຫຼາຍປະເທດນີ້ຄືຮູ້ສຶກວ່າຈະບໍ່ສູ້ໄທແລ້ວທຸกคนเนาะ ຕອນນີ້ແບບວ່າໂຄງຂ່າຍຂອງລົດໄຟທີ່ວ່າກຳລັງມາແຮງ ລັດຖະບານເພິ່ນກຳລັງສຸມໃສ່ທາງດ້ານນີ້ ແລະ ຍັງຊິມີລົດໄຟຄວາມໄວສູງເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຈະມີລົດໄຟຂອງເຂດກຸງເທບເອງທຸກຄົນ ກະມີຄວບຄຸມທັງກຸງເທບເລີຍທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະໄປໃສກະຂຶ້ນລົດໄຟ ຈະມີສາຍສີມ່ວງ ສາຍສີເຫຼືອງ ສາຍສີບົວ ຫຼືວ່າລົດໄຟໃຕ້ດິນອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ທຸກຄົນ ແບບວ່າມີຫຼາຍຂະໜາດເນາະ. ກຸ້ງໄດ້ໄປເຫັນຂ່າວຂ່າວໜຶ່ງກ່ຽວກັບອັນຕ່າງປະເທດໄດ້ມາເວົ້າເຖິງລົດໄຟໄທ ເຊິ່ງວ່າລົດໄຟໄທນີ້ກະເຂົາເຈົ້າຍົກໃຫ້ເປັນອີກດ້ານໜຶ່ງທີ່ວ່າມີຄວາມສະອາດ ມີຄວາມງາມ ແລະ ກຸ້ງຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງກ່ຽວກັບລົດໄຟປະເທດໄທ ມີໂຄງຂ່າຍ ມີຄວາມສຳຄັນ ແລະກະຈະເປັນແນວໃດກັບເສດຖະກິດປະເທດໄທ. ດຽວກຸ້ງຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
นี่คือทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และนี่คือทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทย ปิดท้ายด้วยอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทั้งหมดคือความเป็นที่สุดของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนของไทย สำหรับทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย คือไฮไลท์ของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรี ปากน้ำโพ ที่มีการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทาง 19 กิโลเมตร โดยเหตุผลที่ต้องก่อสร้างเป็นทางยกระดับเลี่ยงเมืองลพบุรี เพื่อให้แนวเส้นทางไม่ผ่านพระปรางค์สามยอดและศาลพระกาฬ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ตามมติคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม EIA จึงต้องสร้างทางรถไฟเลี่ยงเมือง โดยใช้พื้นที่ทางหลวงหมายเลข 366 ของกรมทางหลวง และต้องเวนคืนพื้นที่เพิ่มเติมบางส่วน จึงจำเป็นต้องก่อสร้างทางรถไฟยกระดับ เพื่อให้สามารถก่อสร้างได้ในเขตพื้นที่ทางหลวง และป้องกันน้ำท่วมทางรถไฟ ซึ่งมีความสูงจากระดับพื้นดินถึงระดับสันรางรถไฟประมาณ 10-20 เมตร และเริ่มลดระดับลงก่อนเข้าสู่สถานีโคกกระเทียม จังหวัดลพบุรี ส่วนทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือไฮไลท์สำคัญของโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ ด้วยสภาพพื้นที่อำเภอมวกเหล็กเป็นแอ่งกระทะ มีขอบภูเขาสองฝั่ง ทำให้ต้องก่อสร้างสะพานรถไฟยกระดับข้าม เพื่อลดระยะเวลาที่ขบวนรถไฟจะต้องเดินรถผ่านแอ่งกระทะดังกล่าว โดยการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร และมีช่วงความสูงที่สูงที่สุดประมาณ 50 เมตร จากระดับดินเดิม ช่วงบริเวณคลองมวกเหล็ก เมื่อโครงการแล้วเสร็จ คาดว่ารถไฟจะเดินรถข้ามแอ่งกระทะ โดยใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของรถไฟทางคู่ คืออุโมงค์รถไฟที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกะเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟลอดเทือกเขาดงพญาเย็น โดยมีระยะทางรวมถึง 5.850 กิโลเมตร อยู่ระหว่างสถานีมาบกะเบา สถานีผาเสด็จ และสถานีหินลับ จังหวัดสระบุรี
วันนี้มินิอาร์ตพาทุกคนมาลงพื้นที่ชมอุโมงค์แม่กานะครับ เป็นหนึ่งใน 4 อุโมงค์ของโครงการรถไฟทางคู่สายใหม่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ซึ่งอุโมงค์แห่งนี้มีความพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นอุโมงค์ที่คาบเกี่ยวพื้นที่ 2 จังหวัด ทางด้านเหนือจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพะเยา ส่วนด้านใต้จะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางครับ สำหรับอุโมงค์แม่กาแห่งนี้มีระยะทางทั้งสิ้น 2.7 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการขุดเจาะไปแล้วเกือบ 1 กิโลเมตร ขนาดของอุโมงค์แห่งนี้จะมีความสูงประมาณ 7.4 เมตร และความกว้างประมาณ 7.341 เมตรครับ ในเรื่องของความปลอดภัยก็หายห่วงนะครับ เพราะว่าอุโมงค์แม่กาแห่งนี้ถูกออกแบบให้รองรับเหตุภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเหตุแผ่นดินไหวหรือว่าน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ที่สำคัญอุโมงค์แม่กาได้มีการออกแบบจุดอพยพทั้งหมด 11 จุดตลอดแนวเส้นทางนะครับ รวมระยะทาง 2.7 กิโลเมตร เพื่อรองรับเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ส่วนความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่เส้นทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ขณะนี้ภาพรวมคืบหน้าประมาณ 3% นะครับ คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี 2571 ครับ มาต่อกันที่การออกแบบสถานีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก รวมถึงมีเอกลักษณ์ให้เหมาะสมของแต่ละพื้นที่ครับ เพราะว่าเส้นทางนี้นอกจากจะอำนวยความสะดวกการเดินทางให้กับประชาชน รวมถึงการส่งสินค้าแล้ว ยังถูกออกแบบให้เป็นเส้นทางรถไฟสายท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ ที่ประชาชนในพื้นที่รอคอยมามากกว่า 60 ปีครับ
แต่ถ้าหากพูดถึงการเติบโตนะครับบอกได้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เติบโตสอดคล้องกับการเติบโตของ GDP และก็ประชากรของประเทศสักเท่าไหร่นัก เห็นจากตารางตรงนี้นะครับ GDP ไทยเนี่ยเติบโต 18 เท่านะฮะแต่รางรถไฟเติบโตเพียงแค่ 1.23 เท่าเท่านั้นเองครับหรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยถูกขับเคลื่อนในมิติอื่นคมนาคมที่มากกว่าการรถไฟ อาจจะเป็นขนส่งทางบกทางรถยนต์ทางเรือทางอากาศครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับการบริหารจัดการเนี่ยค่อนข้างมีประเด็นนะเนื่องจากมีการขาดทุนทุกๆ ปีนะครับเป็นหลักหมื่นล้านเลยนะทำให้การสร้างหนี้สะสมเนี่ยสูงไปถึง 200,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งพอขาดทุนขาดสภาพคล่องอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับก็ต้องทำให้มีการกู้งบครับวงเงิน 1.8 หมื่นล้านบาทนะก็เสนอต่อครม.นะครับและนี่ไม่นับเรื่องของปัญหาขาดแคลนพนักงานนะครับมา 4 ปีแล้วรวมถึงมีความไม่ชัดเจนเรื่องของตัว High Speed Train ครับก็เรียกว่าเราพูดถึงรถไฟเนี่ยหลายคนก็จะปวดหัวตึ๊บนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยรัฐวิสาหกิจนะครับก็เป็นกระดูกสันหลังคอยขับเคลื่อนประเทศไทยมาอย่างช้านานแล้วนะครับได้แก่ทางการบินไทย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะร่อแร่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าพอหลังจากการฟื้นฟูเนี่ยนะก็ดูเหมือนจะพลิกกลับออกมาได้สวยใช้ได้เลยครับหรือแม้แต่กระทั่งกฟผ.นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่นะต้องบอกเลยว่างบการเงินเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแข็งโป๊กเลยนะครับมีกำไรเนี่ยเฉียด 40,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นรายได้เนี่ยสูงถึง 700,000 ล้านบาทเลยทีเดียวหลายคนจึงตั้งข้อสงสัยนะว่าถ้าการรถไฟเนี่ยกลับมา perform เนี่ยอาจจะเป็น key สำคัญนะครับให้เมืองไทยเราก้าวกระโดดไปก็เป็นไปได้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเดินรถไฟนะครับการทำเรื่องของโครงการรถไฟในทั่วโลกนี้นะถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายครับแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นเองที่เป็นต้นตำรับนะครับเป็นโมเดลของการเดินทางผ่านรถไฟเนี่ยก็ยังมีบางพื้นที่นะครับขาดทุนครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยต่างจากไทยเยอะนะครับเพราะว่าเขานโยบายเนี่ยคือผลักดันให้ทุกคนใช้รถไฟการมีรถส่วนตัวค่อนข้างยากมากๆโครงข่ายของเขาเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมนะครับราคาถูกสะอาดแต่กลับมาในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างใช้รถส่วนตัวเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าถนนหนทางค่อนข้างดีมีพันธมิตรเป็นญี่ปุ่นทำให้ความนิยมในฝั่งของรถไฟในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ฮิตฮอตฮิตนะครับเหมือนในยุโรปเหมือนในญี่ปุ่นครับอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปฮะต่อให้รัฐบาลเนี่ยผลักดันมากแค่ไหนญี่ปุ่นเองหลายสถานีเองก็ขาดทุนและในอนาคตนะครับประชาชนลดน้อยถอยลงไปเนี่ยรถไฟเองก็มีความสุ่มเสี่ยงครับและถ้าสนับสนุนขนาดนี้กระตุ้นขนาดนี้เนี่ยยังล่อแร่เนี่ยนะครับโอ้โหถ้าไม่กระตุ้นล่ะมันก็ค่อนข้างท้าทายหนักพอเห็นภาพใช่ไหมครับแต่ถ้าพูดถึงรถไฟไทยเนี่ยครับในช่วงเวลาหลังๆมาก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะเริ่มมีคนเนี่ยนิยมมาใช้บริการในการท่องเที่ยวครับทั้งฝั่งของตัวรถนะครับข้างในสะอาดผู้หญิงเดินทางได้มีตัวแอปพลิเคชันให้ใช้ครับแต่การปรับปรุงเรื่องของตัวรถไฟเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราไปดูเรื่องฝั่งของตัวโครงการอนาคตของรถไฟเองเนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็ส่งผลนะฮะต่อประเทศไทยเนี่ยไม่มากก็น้อยทีเดียวอย่างเช่นตัวสถานีกลางบางซื่อที่เป็นสถานีกลางขนาดใหญ่นะครับระดับอาเซียนเลยทีเดียวครับรวมถึงรถไฟความเร็วสูงนะครับที่เชื่อม3สนามบินแล้วก็โครงการรถไฟความเร็วสูงทั้งประเทศครับวันนี้ผมขอเอา report ของทางการรถไฟนะครับมาตีแผ่ให้ฟังกันว่าไทยเราเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนปัจจุบันคนไทยเราเนี่ยครับใช้รถไฟเนี่ยเพียงแค่ 5% เท่านั้นส่วนใหญ่เป็นรถส่วนตัวถึง 12% และการส่งสินค้านะครับใช้ผ่านรางเนี่ยเพียงแค่ 1% เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆครับแต่การรถไฟเนี่ยต้องการจะผลักดันนะครับให้การเดินทางด้วยรถยนต์ต่างจังหวัดนี่นะครับลดลงฮะจาก 59 เหลือเพียงแค่ 40% เท่านั้น และต้องการเพิ่มนะครับการขนส่งทางรางเพิ่มขึ้นจาก 1.4% เป็น 10% ต่อจากนี้ครับถือว่าเป็นเรื่องท้าทายมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าเลยทีเดียวถามว่ารถไฟเนี่ยมีศักยภาพไหมต้องบอกก็มีอยู่แล้วนะครับหนึ่งคือรถไฟเนี่ยขนส่งนะได้ปริมาณที่ค่อนข้างมากนะครับรวมถึงต้นทุนต่อกิโลเมตรเนี่ยนะฮะต่ำมากๆอีกด้วยครับคือต่ำกว่าทางถนนนะครับแล้วก็ต่ำกว่าอากาศแบบไม่เห็นฝุ่นครับนอกจากต้นทุนถูกกว่าแล้วนะครับในฝั่งของการใช้พลังงานเนี่ยก็ยังน้อยกว่าด้วยปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างต่ำซึ่งก่อนหน้านี้นะครับรถไฟส่วนใหญ่จะเป็นตัวทางเดี่ยวนะฮะสูงถึง 91% เลยทีเดียวครับและจะมีการอัปเกรดนะครับรถไฟเนี่ยนะให้กลายเป็นทางคู่มากขึ้นนะครับจนสูงถึง 65% จะมีทางเดี่ยวเพียงแค่ 33% เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ารถไฟทางเดี่ยวมันก็มีข้อจำกัดเยอะนะครับวิ่งสวนกันก็ไม่ได้ การใช้สอยการเดินทางมันก็ติดขัดไปหมดแต่ถ้าทางคู่เนี่ยดีกว่าคล่องตัวกว่าสะดวกกว่าและในเร็วนี้นะครับรถไฟทางคู่เนี่ยจะกระจายเข้าสู่ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวลองนึกภาพนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นรถไฟทางเดี่ยวถูกไหมมากถึง 91% เนี่ยการเดินทางมันก็ลำบากเนี่ยพอกระจายเป็นทางคู่ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าคนจะใช้รถไฟเนี่ยมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถูกกว่าเยอะนอกจากตัวรถไฟทางคู่แล้วนะครับอีกอันนึงที่เป็น S curve สำคัญของการรถไฟเนี่ยก็คือสถานีกลางครับหลายคนจะจำติดปากว่าเป็นสถานีกลางบางซื่อนั่นเองนะตัวนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางรางของเมืองไทยแห่งใหม่นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคือสถานีกรุงเทพนะตรงแถวหัวลำโพงใจกลางเมืองเลยนะครับแต่อันนั้นเนี่ยนะพื้นที่ที่สอยเพียงแค่ 190,000 ตารางเมตรเท่านั้นถ้าเทียบตรงบางซื่อเนี่ยนะครับโอ้โหคนละเรื่องครับที่นี่ 274,000 ตารางเมตรครับอีกทั้งนะครับสถานีกลางบางซื่อเนี่ยยังมีพื้นที่รอบนอกค่อนข้างเยอะมากอีกด้วยคือสถานีกรุงเทพเนี่ยมีเพียงแค่120 ไร่นะครับแต่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยรวมๆนะครับ 2,300 ไร่นะฮะรองรับผู้โดยสารเนี่ยได้สูงถึง 624,000 คนเที่ยวต่อวันเลยครับอีกทั้งเนี่ยมีโครงข่ายรถไฟฟ้าเชื่อมต่อนะครับเช่นสายสีน้ำเงินม่วงเขียวก็คือไปทั่วกรุงเทพสบายเลยฮะและไม่พอนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังมีการจัดสรรเป็นเชิงพาณิชย์อีกด้วยให้กลายเป็นศูนย์กลางย่านธุรกิจแห่งใหม่ของไทยและก็อาเซียนนะครับต้องอย่าลืมว่า 2,300 ไร่เนี่ยมันมหาศาลมากๆถ้าใครเคยไปแถวนั้นจะรู้ว่ามันใหญ่จริงๆครับนอกจากเรื่องการปรับภายในให้น่าเดินทางนะรวมถึงทำให้เป็นทางคู่นะครับและมีสถานีกลางตัวใหม่นะที่ขนาดใหญ่และทำธุรกิจได้ไม่พอนะทางการรถไฟเนี่ยก็มีแผนจะเอาที่ดินนะครับของรถไฟที่มีเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะครับเช่นตรงรอบสถานีมักกะสันนะครับ497 ไร่สถานีย่านแม่น้ำกว่า277 ไร่นะครับรวมถึงตรงรถไฟหัวหินครับ72 ไร่นะคือต้องเข้าใจก่อนว่าปกติแล้วนะครับการรถไฟเนี่ยก็จะมีที่ดินค่อนข้างเยอะครับเป็นทุกประเทศนะเพราะว่าที่ดินรอบรถไฟ หรือว่าสถานีรถไฟเนี่ยรอบสถานีเนี่ยก็จะเป็นของการรถไฟครับ หรือเรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในอภิมหาแลนด์ลอร์ดของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าจะเอาพื้นที่ดินใจกลางเมืองตรงนี้เนี่ยนะ มาปรับปรุงเป็นเชิงพาณิชย์ มาทำให้เช่า หรือว่าเกิดประโยชน์ออกดอกออกผลเนี่ย โอ้โห เม็ดเงินตรงนี้นี่มาใช้หนี้ได้สบายครับ รวมถึงนะครับ พอมันสอดคล้องกับการพัฒนาตัวสถานีหรือตัวรถไฟเนี่ยนะครับ ทำให้พื้นที่เชิงพาณิชย์เนี่ยมันน่าใช้มากขึ้น และอีกหนึ่ง S curve สำคัญที่ผมตั้งตารอคอยเลยก็คือตัวรถไฟความเร็วสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะวิ่งความเร็วประมาณ 200 ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ก็แล้วแต่ว่าจะเร็วมากเร็วน้อยนะครับ ซึ่งอัตราเร็วแบบนี้เนี่ยรวมถึงไม่ต้องไปนั่งรอเช็คอินเนี่ยนะครับ มันจะมีการเดินทางที่เร็วมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็พอๆกับตัวเครื่องบินเลยครับ สมมตินะครับในระยะทางเดียวกันเนี่ยนะ ถ้าขับรถเนี่ยต้องเล่นไป 8 ถึง 9 ชั่วโมง แต่นั่งรถไฟเนี่ยเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น ลดไปได้ประมาณเกือบ 3 เท่า พอๆกับเครื่องบินนะ แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ มันมีเรื่องของการรอเช็คอิน รอสัมภาระ ตรงนี้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน แต่แล้วในการมาของรถไฟความเร็วสูงนะครับ นอกจากจะช่วยลดการพลังงานแล้ว ลดโลกร้อน ลดอุบัติเหตุ ความปลอดภัยมากขึ้น จะทำให้เกิดการพัฒนาเมืองนะครับ แล้วก็การขยายตัวของธุรกิจท้องถิ่นด้วยครับ การท่องเที่ยวเนี่ยก็เดินทางค่อนข้างง่าย จับตารอเลยนะครับ เส้นที่แบบเร่งด่วนสุดเนี่ยก็คือตรงเส้นที่ไปเชื่อม สปป. ลาว ตรงคุนหมิงนะครับ ไปยังภาคอีสาน นครราชสีมา ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,500 กิโลเมตร สีแดงๆ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ครอบคลุมเรื่องของตัวรถไฟเชื่อมสามสนามบินด้วยนะครับ และพอเสร็จแล้วเนี่ยแผนระยะกลางก็คือไปตรงภาคเหนือครับ ก็คือตรงเชียงใหม่ แล้วก็ลงไปภาคใต้นะครับ ตรงหัวหินฮะ และแผนระยะยาวที่สุดเลยก็คือตัวภาคใต้เลยครับ หัวหินถึงปาดังเบซาร์ มาเลนู่นแหละนะครับ การที่รถไฟความเร็วสูงเนี่ยลากไปผ่านทั่วประเทศนะครับ ทำให้การเปิดหน้าที่ดิน มีที่ดินศักยภาพที่เติบโตเพิ่มขึ้นตามหัวเมืองต่างๆนะ ก็สามารถสร้างอยู่อาศัย แหล่งธุรกิจอะไรก็เกิดขึ้นได้ อนาคตคนไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองตลอดแล้วนะครับ อยู่ในหัวเมืองหลักๆ แล้วก็นั่งรถไฟมาชั่วโมงเดียวก็ถึงกรุงเทพแล้ว แถมลงตรงบางซื่อปุ๊บเนี่ยนะ จะเชื่อมต่อเข้าสู่เมืองรถไฟเองก็มีครบ สีเขียว สีม่วง สีน้ำเงิน แถมราคาอสังหาที่ดินตามต่างจังหวัดราคาถูกกว่าเยอะ ค่าครองชีพก็ถูกกว่าครับ และไม่พอนะครับ ในอนาคตจะมีตัวรถไฟชานเมืองด้วยครับ ได้แก่สายสีแดงอ่อนแล้วก็สีแดงเข้มนะครับ ก็เชื่อมไปถึงนู่นเลยฮะ รังสิต บางซื่อ ตลิ่งชัน ม.ธรรมศาสตร์รังสิต แปลว่าออกไปเนี่ยค่อนข้างไกลจากตัวกรุงเทพเยอะครับ ทำให้คนอยู่ชานเมืองนี่นะครับเข้าสู่ตัวเมืองค่อนข้างง่าย ขยายที่อยู่อาศัยออกไปรอบนอกมากยิ่งขึ้น ราคาได้ถูกๆ ลงครับ
ແລະນີ້ກໍເປັນອີກເລື່ອງລາວໜຶ່ງທີ່ກຸ້ງເອົາມາຝາກມາຕ້ອນທຸກຄົນເນາະ ເຊິ່ງວ່າລົດໄຟຂອງສາຍອີສານ ຫຼືວ່າສາຍຈາກກຸງເທບ ແລ້ວກໍມาເຊື່ອມຕໍ່ໄປໜອງຄາຍ ແລະຍັງຈະມາເຊື່ອມຜ່ານມາທາງຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ໃກ້ບ່ອນທີ່ກຸ້ງຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍຈະໄປຕໍ່ນະຄອນພະນົມ ເຊິ່ງວ່າເສັ້ນທາງສາຍນີ້ເພິ່ນກຳລັງສ້າງເນາະ ກຸ້ງໄດ້ເຂົ້າໄປເຫັນແລ້ວ ເຊິ່ງວ່າໄວໆນີ້ເຮົາໜ້າຈະໄດ້ໃຊ້ລົດໄຟສາຍນີ້ ແລະ ກຸ້ງຈະພາທຸກຄົນໄປນັ່ງລົດໄຟຢູ່ປະເທດໄທສາຍໃໝ່ນີ້ທຸກຄົນເນາະ ເຊິ່ງວ່າເຫັນໂຄງຂ່າຍລົດໄຟເພິ່ນ ບ້ານເພິ່ນເນາະ ກໍຄືແບບ ຄືເພິ່ນຄືຊິแบບวางมาตรการแบบລົງທຶນໃສ່ทางด้านนี้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วเฮ็ดให้ประชาชนที่อยู่ตามแบบเขต ຖ້າວ່າລົດໄຟໄປສາຍໃດທຸກຄົນເນາະ ໄປແລ່ນຜ່ານຈັງຫວັດໃດເຂດໃດ ກໍຄືຊຸມຊົນເຂດນັ້ນກໍຈະພັດທະນາໄປນຳ ເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນມີລายได้ ເສດຖະກິດຂະຫຍາຍຕົວເນາະທຸกคน ເຊິ່ງວ່າເຫັນແລ້ວກໍແບບດີໃຈແທນນະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າປະຊາຊົນคนไทยจะได้นำใช้รถไฟ โครงข่ายรถไฟทั่วประเทศ การเดินทางก็จะสะดวกสบายขึ้น ເຮັດໃຫ້ການທ່ອງທ່ຽວ ການເດີນທາງໄປມາຫາສູ່ກັນກໍສะดวกสบายขึ้น ແລະນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວດີໆ ທີ່ກຸ້ງເອົາມາຕ້ອນມາຝາກທຸกคน ຫວັງວ່າທຸกคนจะມັກເນາະ. ຂອບໃຈທຸกคนที่ເຂົ້າມາເບິ່ງ ເຂົ້າມາຕິดตาม ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ກຸ້ງເນາະ ແລະມື້ນີ້ຕ້ອງລາທຸกคนไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่มื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ สบายดี.